อยากไปให้ไกลให้สุดขอบฟ้า ไม่ต้องมีแผนแค่ใจที่กล้า เอาไปเล็กกับความฝันในตา
Hi ສະບາຍດີ ນີ້ຫາວຊາວໂລກເນາະ ມື້ນີ້ພົບກັບ Baow Heen ເນາະ ວັນນີ້ Baow Heen ກໍມາເລາະໄອເຕັກເນາະ ງານວັນເດັກເດ້ເນາະ ມາພັກຜ່ອນນະ ນີ້ເລີຍບັນຍາກາດ ຄວາມລົດຫຼາຍເນາະວັນນີ້ເນາະ ລົດຕິດຍາວເລີຍ ລົດກໍຫຼາຍ ຄົນກໍຫຼາຍເນາະ ຢືນ ຢືນຖ້າເມຍມາເນາະ ຕອນນີ້ມາຄົນລະທາງແລ້ວ ເອົາ ເອົາລົດມາຝາກເນາະ ກໍເລີຍແຍກທາງ ຖ້າ ຖ້າເພິ່ນມາເນາະ ຕອນນີ້ຢູ່ຂັ້ນໄດທີ່ທ່າເນາະ ເພິ່ນຢູ່ຕຶກນັ້ນ ເຮົາມາ ມາຝາກລົດຢູ່ຕຶກນີ້ເນາະ ມັນກໍເລີຍແຍກທາງ ສຸດທ້າຍກໍຫາກັນເຈີແລ້ວເນາະຕອນນີ້ເນາະ <laughs> ຫາເກືອບບໍ່ເຫັນນະ
การันตีเชิญด้านนอก รางวัลนี้ทางประเทศเบลเยียมเอาแหวนให้นั่นคือคุณภาพจาก
สำหรับใครที่ว่าทุกคนค่ะแกนเป็นเรื่องของของเล่นวัดเบาพิษนางนี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นประเภทรถประเภทกระเป๋า หาแกนเป็นได้เลยเด้อเจ้าหาแกนได้เลยเนาะ
ຕອນນີ້ຢືນງົງຢູ່ດົງໄອເຕັກເນາະ ບໍ່ຮູ້ຈະໄປທາງໃດນະ ຄົນຫຼາຍແຮງ
เลขถูกแน่นอน เลขอย่าง เลขสามโอ้ย
ເກມມາຍຸມາຍະ
เลขหนึ่งหน่อยโพด
ຮະ เลาะไปเรื่อยๆเนาะเลาะไปเรื่อยๆลองลองขึ้นชั้นเทิงมีหยังให้เล่นบ่เลาะเลาะมันอยู่ลุ่มนี่คนหลายเนาะบ่รู้ว่าสิเลาะแนวใดมีแต่บูธกับบูธย่างออกจากจุดที่เขาเจ้าคนหลายๆหั้นเนาะกลับมาอยู่หน้าสวนโอโซนพาร์คโอเชียนเนาะโอโอโซนจักเลยอ่าท้องฟ้าความงามเนาะเบิ่งนี่ก็งามๆเลยบีเนาะ <laughs> นั่งกินพิกกี้บีเมื่อยเด้มาเลาะเมื่อยแล้วนั่งกินพิกกี้บีท่า
เติมพลัง
อ่าอ่าตอนนี้ก็เติมพลังแล้วแล้วเนาะบัดนี้ก็มีแฮงเลาะแล้วบัดนี้ <laughs> เลาะไปมั่วๆแล้วบัดนี้พักผ่อนเด้อืมบรรยากาศรถก็ยังมาเรื่อยๆเนาะเต็มโอเคตอนนี้ก็มาตากแอร์อยู่ตึกใหม่เนาะตากแอร์ตึกใหม่ล่ะเมื่อกี้นี้มันร้อนแรง <laughs> ลองขึ้นชั้นสามชั้นสี่ไปชั้นสี่ชั้นห้ามันไปไปเล่นเกมครับ ตอนนี้ก็อยู่โซนของเล่นเนาะโซนของเล่น หรือว่าโซนเกมเนาะก็ไปแลกเหรียญมาเรียบร้อยเนาะแล้วก็จะไปเลาะเล่นเกมเบิ่งเนาะว่าจะเล่นหยังแม่นหยังบ่ลง
ได้แต่นะ
<laughs> ในตุ๊กตาอยู่ไหน
ได้อ่าอิหยังก็วะ
มันป้อนครบจำนวนเราได้รถบ่
นั่นแหละ
แม่น
เออ
อันนี้แปด อันนี้สิบสองเหรียญ
เหรียญหนึงจะกีบ
ห้าพัน
ห้าพัน
เออเหรียญหนึงห้าพันครบเหรียญเราได้แล้วเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
เออ
ไปจั่งใด หนึ่งสาว
โซนของเล่นก็คนหลายเติบเด้บ่เติบแหละคนหลายหลายอันนี้ตอนนี้ก็มานั่งพักเนาะมันเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วย่างเมื่อยแล้วก็นั่งนั่งพักจักบาดก่อนแล้วค่อยไปต่อเนาะเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเลาะจนเมื่อย <laughs>
ห้าสิบพันใครจะเอาบ่ห้าสิบพันได้สองก้อนไงสองแถมหนึ่งตัวสามห้าพันสองอัน
ໄດ້ເຄື່ອງນຳຜູ້ໃຫຍ່ໄດ້ຈັ່ງໃດໂລກເອີເລີ
ก็ไอ้ถามว่าได้ของรางวัลใน
นุกอันนี้บูลลี่อันนี้เอิร์ธบูลลี่อันนี้เอิร์ธบูลลี่เป็นแบบอย่างที่บ่ดีของสังคมเอาไป ลาวเวิร์หรือว่า itechmall ของเราเจ้าและน้องลาบูบูของเรายังคงดื้ออยู่ ยังคงขี้ดื้ออยู่ แต่ยังบ่เบิดยังบ่เบิดเถื่อ
การของแจกยังบ่หมด
คนต่อไปเดี๋ยวคนต่อไปเดี๋ยว
เอาคนต่อไปสิอ่ะ
อ๋ออยากเห็น
ຍ່າງຕຶກໃໝ່ເນາະ ຍ່າງເລາະຕຶກໃໝ່ຫັ້ນກໍຫຼາຍຊົ່ວໂມງເຕີບ ແລ້ວກໍໝົດເງິນຫຼາຍເຕີບແຫຼະ ມານີ້ຈະໄປເລາະຕຶກເກົ່າຕໍ່ເນາະ ເບິ່ງວ່າເພິ່ນມີກິດຈະກຳຫຍັງແດ່ລະຕອນນີ້ນະ ໂຊນນີ້ເປັນໂຊນໝາກໄມ້ເດ້ນີ້ ໂຊນໝາກໄມ້ແລ້ວກໍຕົ້ນໄມ້ເນາະ ເພິ່ນຂາຍຕົ້ນໄມ້ ອືມ กลับมาสถานที่เดิม
อ่าขอขอบใจน้องละเชิญคณะกรรมการขึ้นชมเวทีเลยนะคณะกรรมการ อ่าขอเชิญคณะกรรมการมอบรางวัลให้กับน้องๆเลยเด้อถ่ายรูปกันนะกล้องนี้หน่อยเด้อน้องแนวกล้องแนวกล้องแนวกล้องนี้
ໂອເຄເນາະ ຕອນນີ້ກໍອອກມາແລ້ວ ກະກະວ່າຈະເມືອແລ້ວແຫຼະບັດນີ້ເນາະ ເລາະເມື່ອຍລະ ຈະເມື່ອຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ Baow Heen ກໍມາພັກຜ່ອນເນາະ ພາຄອບຄົວມາ ມາເລາະອີກມື້ໜຶ່ງເນາະ ກໍເປັນມື້ວັນເດັກ ເປັນມື້ວັນເດັກແທ້ໆເລີຍວັນນີ້ ວັນທີໜຶ່ງເນາະ ກໍຈະມີປະມານນີ້ເນາະ ແລະສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ Baow Heen ກໍຈະຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ.